อยู่ปะ
น่าจะอยู่ มันแหน่
น่าจะบ่อยู่
นี่เลยนะ
เออไม่ได้เห็นตัวเยื่อ
อ่า แล้วมันก็เหมือนมีจังหวะหนึ่งเหมือนมันหลุดอ่ะ
<laughs>
ในตั้งไหนลีต่อ
อืม
อะไรวะ
แตวเลย
มันสะบัดละมั้ง
อืม อุตส่าห์ซ้ำแบบนั้นน่ะ
ทำเอง มันหลุดตรงนี้แหละ มันหลุดแต่ตรงที่มันรู้สึกตรงนี้
เห็นไหม
แห้ว
กัดกัดกัดแต่ว่าแหนมันหนาไอ้ตามตามตาม
จำเบ็ดหรือเปล่า
เนี่ยบ่ดามดอกบ่ดามเบ็ดดอก
ย่าทำรุดนะ มันมุดอ่ะ
มุดมุด
ย่า หน่อยหน่อยเด้อ
<laughs>
เย้
กัดเรือกระจุยเลย
ดำเบ็ดดำเบ็ด
เฮ้ย
เออ
รอดแห้วครับ
โอ้สวยงามอยู่
รอดแห้วครับ
สวยอยู่
มาใช้ให้หน่อย
เดี๋ยวตีไม้นี่ก่อนจะกินหนึ่ง
รอดแห้วครับวันนี้
สวยอยู่
สวยอยู่ครับไซส์สวยอยู่ นี่ครับ <laughs>
ได้จาน
รอบแรกกัดตัวเหยื่อกระจุยเลยครับแต่ตามมากัดครับ นี่ครับ รอดแห้วครับเกือบแห้วครับวันนี้ ตกซะเย็นเลย กัดรอบแรกนะครับผมเหยื่อกระเด็นเลยนะครับ ก็เคาะๆไว้ที่เดิมนะครับผม ตามมาซ้ำครับ เรียบร้อยครับผมนี่ สุดยอดครับผม
โอ้โหเขารู้สึกวันนี้นั่งกับเพื่อน เดี๋ยวตั้งตั้งอ่ะ ตั้งมาก
โดนหัวพอดี ตัวนั้นมันสวบตรงหลายรอบเลยนะ เอาหลาย ปลากัดร้อยเป็นศอกเลยอุ้ย เอาอีกแล้วครับ โอ้ แต้มสองครับผม
บอกเลยว่าไม่ต้องต้องโดน
แต้มสองครับมาติดๆเลยโอ้ช่วงเย็นนี้ฮอตครับผม
เราสอบต้องโดนอยู่ดีเราไม่ต้องต้องโดนแล้วเราเลย ว้า
เฮ้ย นี่ฮะโอ้โห ใสครับ นี่ ทะลุนะฮะ แซบเวอร์สีเขียว สองแต้มติดๆครับ สุดยอดครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ครับผม สองแต้มติดๆเลยครับ ไม่ได้ช่วงเย็นนะครับ <laughs> เกือบแห้วเลย โอเคครับยังมีผลงานฝากนานๆนะครับผม